ทำเอาแฟนคลับและแฟนเพลงช็อกกับเรื่องนี้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับเรียกได้ว่าเป็นแรปเปอร์ระดับตำนานนะครับอย่างพี่อิลสลิก คือกระแสการเลิกรานะครับของหนุ่มอิลสลิกกับแฟนสาวอย่างคุณลิลลี่หรือว่าพี่ลี่เนี่ย เยอะมากใน TikTok นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางการนะครับเมื่อเราเข้าไปส่องดูในโซเชียลของทั้งหนุ่มอิลสลิกแล้วก็อดีตแฟนสาวอย่างพี่ลี่หรือว่าคุณลิลลี่ โดยข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับ หนุ่มอิลสลิกมีการ return กลับไปหาคนรักเก่าก็คือจอย นะจอยเห็นว่าจอยนี่เป็นคนที่ทำให้อิลสลิกนี่แต่งเพลงรักเมียที่สุดในโลก นะครับหลายคนช็อกมากว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าก็หลายปีนะครับที่อิลสลิกเนี่ยคบกับลิลลี่มาแล้วก็ต่อสู้ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แฟนคลับก็ฮะเลยหลังจากเห็นเรื่องราวนี้ใน TikTok ลองไปดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ครับหนุ่มอิลสลิกเนี่ยนะครับมีการโพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียล แต่แฟนคลับหนุ่มอิลสลิกบางคนก็บอกว่านี่พี่อิลโพสต์จริงไหม โดยมีการโพสต์บอกว่า เพื่อเป็นการไม่สร้างความเข้าใจผิดและความเข้าใจอันคลาดเคลื่อนชีวิตปัจจุบันของผมคนที่ผมรักและไว้ใจ และเป็นคนเดียวที่ผมคบหาหรือปรึกษาทุกอย่างในชีวิต คือคุณจอย ซึ่งเป็นคนเดียวในปัจจุบันของผม และตอนนี้มีอาการป่วยอยู่ในระหว่างทำการรักษาตัว ผมจึงไม่อยากให้ความเข้าใจผิดนี้ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับคนป่วย และทำให้ตัวผมเองไม่สามารถเข้าไปทำงานเพลงได้ดี เพราะเมื่อคนที่ผมรักไม่สบายใจผมไม่มีความรู้สึกที่อยากจะเข้าไปอัดเพลงเลย เพราะผมเป็นห่วงคนที่ผมรักเป็นห่วงคนฟังที่จะเข้าใจผิดไปเป็นอีกอย่าง ชีวิตที่ผ่านไปแล้วของผมคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วผมไม่ขอพูดก้าวล่วงในสิ่งอันใดหรือบุคคลใดๆ เพียงแค่อยากให้ทุกท่านทราบไว้ว่าการกระทำใดๆของบุคคลอื่น ที่ไม่ใช่ผมและคุณจอย ผมและทีมงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอันใดกับการกระทำของบุคคลเหล่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ ปล.ผมจะพยายามทำเพลงให้สุดความสามารถเท่าที่มีแรงพอจะทำไหว และท่านเรื่องนอกสตูดิโอไม่ได้หยุดให้ผมช้าลงมันจะดีมากๆเลยครับ เพราะมันมีแต่จะทำให้ผู้ฟังทั้งหลายเสียประโยชน์ทั้งที่ท่านทั้งหลายควรจะได้ฟังเพลงที่เสร็จไปแล้ว แต่ถ้าผมต้องออกมาหยุดความเข้าใจผิดแบบนี้ทุกครั้งเนี่ย มันยิ่งทำให้การทำงานเพลงช้าลงไปอีกเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้เพื่อท่านทั้งหลายซึ่งเป็นคนฟังเพลงทุกคน และที่สำคัญคือ นี่คือสิ่งที่ตัวของอิลสลิกมีการโพสต์ผ่านโซเชียล ส่วนอีกโพสต์อีกภาพหนึ่งจะเห็นนะครับบอกมีการลงภาพนะเหมือนจะอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เหมือนจะมีการโน้มตัวลงไปจุ๊บกันหรือเปล่า ระบุข้อความบอกหายไวๆนะครับพี่จอยเป็นกำลังใจให้เสมอ อันนี้เป็นในส่วนของหนุ่มอิลสลิก ขณะที่คุณลิลลี่ มีการ repost restory ของแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง บอกอีกว่าวันนี้เนี่ยร้องไห้แต่ว่าไม่ได้ร้องเพราะเสียใจร้องเพราะไม่คิดว่าจะมีกำลังใจอยู่มากมายขนาดนี้ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ลงภาพบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มากอดอาหมวยขอโทษที่ตอบไม่ถูกเพราะงงเหมือนกันแต่ไหวสบายมากไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขณะที่ก็มีการเข้าตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ บอกว่ารอบนี้เราผิดหวังในตัวศิลปินมากและน้องลี่เองทำเต็มที่แล้วในทุกเรื่อง พี่ลี่ออกมาตอบคอมเมนต์บอกว่าลี่ก็ไม่ใช่คนดีและคงทำเรื่องแย่ๆให้พี่เขาเยอะ พี่เขาก็อดทนมาเยอะเหมือนกันแบบนี้เนี่ยคงจะดีกว่า ก็เหมือนจะเป็นอันยืนยันนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยได้ยุติความสัมพันธ์กันลงแล้วจริงนะส่วนหนุ่มอิลสลิกเนี่ยก็ กลับไปหาคนเก่าหรือไม่หรือไงก็ตามที่โพสต์ไปก็ลอง คิดพิจารณากันเองนะครับว่ายังไงแต่ว่าก็การตอบคอมเมนต์ของตัวของคุณลิลลี่ก็น่าจะเป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ายุติความสัมพันธ์ครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ